กราบขอพรศักดิ์สิทธิ์ในทั่วล่า บันดาลพาความสุขเกษมศรี มอบแด่แม่ของลูกยาชื่นชีวี ทับทวีเปี่ยมสุขทุกคืนวัน สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ยังอยู่ในกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมารู้จักพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันค่ะ ค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิเช่น งานศิลปาชีพในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าทรงริเริ่มก่อตั้งโครงการหลวงต่างๆค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิเช่น งานศิลปาชีพ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าทรงริเริ่มก่อตั้งโครงการหลวงต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎรโดยเฉพาะชาวนาในท้องถิ่นชนบททำอาชีพเสริม โดยใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่ทำงานศิลปาชีพ จนทำให้ราษฎรเหล่านั้น มีความรู้ความสามารถในงานผลิตงานศิลปหัตถกรรม จนเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยและสากลค่ะ
ค่ะ ด้านต่อไปเป็นด้านความมั่นคงของชาตินะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยความมั่นคงของชาติ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกวิถีทางที่จะช่วยทนุบำรุงและปกป้องรักประเทศชาติค่ะ ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหาร ตำรวจ ราษฎรอาสา จนถึงฐานปฏิบัติการค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่อันตรายเพียงใด ก็ตามได้พระราชทานถุงของขวัญประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงของชาติตลอดมาค่ะ
ค่ะ ด้านการสาธารณสุขนะคะ ในด้านการสาธารณสุข นอกจากทรงช่วยเหลือผู้ที่รับความเดือดร้อน โดยจัดหน่วยแพทย์พระราชทาน ตามเสด็จไปรักษาพยาบาล ราษฎรในถิ่นทุรกันดารแล้วนะคะ ยังทรงช่วยเหลือกลุ่มผู้ประสบภัยธรรมชาติ ทรงช่วยเหลือทหาร ตำรวจ และราษฎรอาสาสมัคร ชายแดนค่ะ ทรงริเริ่มจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในกรณีที่ทรงพบราษฎรเจ็บป่วย ก็ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงอุปถัมภ์องค์กร การกุศล สมาคม มูลนิธิเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ ด้านต่อไปนะคะ เป็นด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ ค่ะ พระทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการป่ารักน้ำ ทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการร่วมกันปลูกป่าค่ะ หลังจากนั้นยังมีโครงการตามพระราชดำริที่ปรากฏขึ้นเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ อาทิเสริมสร้างการอนุรักษ์ธรรมชาติ โครงการสวนสัตว์ป่า เปิดภูเขียวตามพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์และขยายพันธุ์เต่าทะเล โครงการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ โครงการปลูกป่าเสริมธรรมชาติเป็นต้นค่ะ
ค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญในด้านต่างๆ ก็มีอาทิเช่น งานศิลปาชีพ ความมั่นคงของชาติ การสาธารณสุข ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
ค่ะ Teacher ออน วันนี้ Teacher กอยก็มีกิจกรรมมาพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็มาฝึกสมาธิให้เด็กๆกันค่ะ คือกิจกรรมสร้างปราสาทจากกล่องนมของเรานี่เองค่ะ Teacher ออน
เป็นยังไงนะ Teacher อ้อนอยากรู้จังเลยค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ Teacher ออน
ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ข้างหน้าของเรามีอะไรบ้างคะ Teacher ก้อย
กล่องนมค่ะเด็กๆ แล้วนมภาษาอังกฤษอะไรคะ Teacher ออน
Milk ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาสร้างปราสาทจากกล่องนมไปพร้อมกับ Teacher กอยแล้วก็ Teacher ออนเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ มาสร้างปราสาทจากกล่องนมกันเลยค่ะ Teacher ออน
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เด็กๆเอากล่องนมเด็กๆที่บ้าน แล้วมาสร้างปราสาทกันนะคะเด็กๆ Teacher จะรอดูว่าปราสาทของเด็กๆจะเป็นยังไง
Teacher กอยเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะ ของ Teacher กอยก็เสร็จแล้วค่ะ
ที่เด็กๆลองไปหากล่องนมของเด็กๆที่บ้าน แล้วมาสร้างปราสาทของเด็กๆว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปส่งปราสาทของเด็กๆ กลับมาให้ Teacher กอย แล้วก็ Teacher อ้อนชมด้วยนะคะ
รออยู่นะคะ English time of the day.
Repeat after me.
Milk.
Milk. One more.
One more. Milk.
Milk.
เด็กๆ คะ เด็กๆ ชมคลิป Teacher อ้อนกับ Teacher กอยแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทำคลิปของเด็กๆ กลับมาฝากด้วยนะคะ มีคลิปอะไรบ้างคะ Teacher กอย
อ๋อ มีคลิปสร้างปราสาทจากกล่องนมของเด็กๆค่ะ แล้วก็คลิปฝึกพูดภาษาอังกฤษท้ายคลิปของ teacher ค่ะเด็กๆ
รอชมคลิปอยู่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ